รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเงินจำนวนนั้นเอาไปใช้อะไรยังไงบ้างเจ๊อ๋อ
ใช้ทุกอย่างเลยค่ะ แต่ว่านี่จะทำนอกเหนือกับจากคนอื่นหน่อย
ยังไงครับ
ชอบทำอะไรที่มันแบบ เสร็จเร็วๆแบบ อยากทำอะไรนี่คือทำให้เสร็จเลย
ครับครับ
จะเป็นคนใจร้อน
อืม
ไม่ใช่คนใจเย็น
อืม
ตอนนี้ก็พูดความจริงเลยนะคะ ก็เหลือไม่เยอะหรอก90
ครับ
ล้านเหลือประมาณ 10 กว่าล้าน
เหลือเท่าไหร่
คือ10 กว่าล้านนี่คือเราแตะไม่ได้เลย
ทำไมอะครับ
ถ้าเราทำอะไรไว้ให้ลูกหมดแล้ว
เจ๊อ๋อตอนนี้มีลูกกี่คนนะโทษนะครับขออนุญาตเป็น
ลูกจริงๆ ลูกสาวจริงอะ2 คน แล้วก็แต่เอาหลานมาเป็นลูก ทั้งหมดก็จะเป็น5 คน
มีคนแปลกหน้ามาขอเงินเนี่ยให้เขาไหม
ไม่ให้เพราะไม่รู้จัก ไม่ได้ใจดีมั่วซั่วค่ะ
อืม
ใจดีมีเหตุผล
ครับ
ความใจดีต้องมีที่ไปที่มา ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเอาเงินให้เขา โอ้ยก็ไม่ใช่แล้วอย่างนั้นนะ
หลังจากที่เลิกกับแฟนเก่าไปตอนนี้หัวใจยังโสดไหมหรือยังไง เจ๊อ๋อ
อ๋อคือหัวใจของดิฉันนะคะ รักทุกคนค่ะ
อืม
โสดไม่ได้ เพราะว่า
ยังไงอะ
หัวใจของดิฉันนี่จะโสดไม่ได้ เพราะจะเป็นคนที่หยุดนิ่งไม่ได้
ครับ
ในการให้เนี่ยคือเข้าใจนะคะ การให้ไม่มีที่สิ้นสุด การทำบุญก็มีที่สิ้นสุดเหมือนกัน ตราบใดที่ดิฉันยังเป็นผู้ให้อยู่ หัวใจดิฉัน จะโสดไม่ได้
ย้อนไปดูสมัยเด็กๆทุกข์ไหมหรือว่ามีความสุขลำบากไหมอะครับ
ลำบากค่ะ
ยังไงฮะเล่าให้ฟังหน่อยลำบาก
ต้องหาเงินใช้เอง
ครอบครัวมีลูกกี่คน
มีแม่มีลูก9 คน
เจ๊อ๋อเป็นคน
ที่8
ลำบากหาเงินเองยังไงอะครับเจ๊อ๋อ
ก็ไปรับจ้าง ทุกอย่างใครจ้างไปตัดอ้อยก็ไป ใครจ้างไป ซักผ้าก็ไป เขาจ้างถอนงอกก็ทำหมดอะค่ะ ขอให้มีคนจ้าง
อืม ตอนที่ถูก90 ล้านย้อนไปเลยมีคนมาหาเยอะไหม
ทั้ง ทั่วประเทศเลยค่ะ
ทั่วประเทศเลยเหรอครับอ๋อเข้ามาทำอะไรอ่ะ
ก็เขาเห็นมีตังค์เขาก็มาขอโน่นขอนี่ จนเราเป็นคนที่แบบตื่นขึ้นมาอยู่บ้านไม่ได้ จนติดเป็นนิสัยเท่าทุกวันนี้ค่ะ
อ๋อ
คือตื่นขึ้นมาต้องออกบ้านเพราะกลัวถ้าอยู่บ้านมีคนมาเนาะ
อืม
ค่ะก็อยากบอกแฟนคลับทุกคนนะคะแล้วก็อยากบอกพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะคะว่า ความสุขที่แท้จริงก็คือพ่อแม่พี่น้อง นอกเหนือจากพ่อแม่พี่น้องก็คือเพื่อนร่วมข้างทำยังไงเราถึงจะมีความสุขได้จากจุดเหล่านี้จากบุคคลเหล่านี้ การให้ค่ะ ให้เท่าที่เราให้ได้ให้ด้วยใจนะคะไม่ได้ให้แล้วแบบ มาโน่นนี่นั่นทีหลังต้องให้ด้วยใจค่ะ